พี่กับของไงอยู่ไหน
อีสานทีวีบ่
เออพี่กับของไงไหนพี่กับของไงอ่ะ
อีสานทีวี โอ้เจ้ากลับมาจากเมืองนอกเลยเนาะตอนนั้นเจ้ามาจากต่างเจ้ามาจากยุโรป
เออกับไปเอาละ
เจ้า
ข่อยว่าเป็นคนฉี่เรื่องข่อยว่าเป็นคนเรื่องกับเพื่อนเจ้าของ
มาจากยุโรปอ่ะ เอาพาไปยุโรปน้ำเลยเด้อ ไอ้ไอ้พาไปยุโรปน้ำเลยเด้อ
ฮะโอ้ยบ่มีแล้วบ่มีเวลาไปแล้ว
เข้าไปแล้วบ่ เราไปยุโรปแล้วเรา
เรียกเกียงมาดิครับ
จากเราเรามาจากยุโรป เว้ยพ่อสอห้าเจ็ดห้าแปด เรามาจากยุโรปเนี่ยไอ้โจเรามาจากยุโรปมันไปพ่อกันอยู่
เคยบอกมันอยู่แต่ยังพี่คน
เรามาทักกันเรามาทักเราจำได้พ่อกันพ่อกันปีห้าเจ็ดห้าแปด เออเป็นพิธีกรอีสานทีวีบัดนี้เพิ่นไปเพิ่นไปออกรายการ อันนี้ก็ดีใจหลายอนุโมทนานำไอ้ ความเมตตาของเพิ่นนี่เพิ่นบ่เริ่มเฮาอนุโมทนานำเพิ่นบ่เริ่มเฮาเพิ่น
คนไม่เคยลืมไป
ดีใจหลายแต่ว่าพ่อกันปีห้าเจ็ดห้าแปด
ครับ
ผมอยู่พิธีกรอีสานทีวีไอ้ช่องพี่พี่อะไรเจ็ดห้าจานดำ แต่ว่า ผมก็เป็นบ้าของผมมาอยู่ข้างถนนโตทุกมือนี่แหละ ก็ค่อยเบิ่งเพิ่นอยู่ห่างมาตลอด ค่อยเบิ่งเพิ่นอยู่ห่างมาตลอด
ครับ
ดีใจน้ำเพิ่นดังแล้วดีใจน้ำ
เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวพี่มานำมาเลย
เอามาอย่างครับอยู่ในรถ อยู่ในรถ ยางไปเอาประมาณสิบนาที
ไปอยู่กับ
สายขาดเหลืออยู่สองสาย สายขาดเหลืออยู่สองสาย
นี่ครับ
ดีใจหลายดีใจหลายเพิ่นจำเขาเลย มาเยี่ยม ดีใจหลายดีใจหลายเพิ่นจำเขาเลย มาเยี่ยมมาเยี่ยมมายาม